ดราม่าเกิด พระเอกดังโดนแกล้ง แฟนคลับติดแฮชแท็ก save หยอกกันควรมีขอบเขต กลายเป็นประเด็นดราม่าขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยทีเดียว เมื่อช่อง ยูทูป ตั้มวรวุฒิของนักร้องหนุ่มตั้มวรวุฒิหรือตั้มเดอะสตาร์เผยแพร่คลิปชื่อตอนว่าเล่นใหญ่รัชดาลัยทำคริสน้ำตาท่วม ซึ่งเป็นคลิปเหตุการณ์ตั้งกล้องแกล้งนักแสดงหนุ่มชื่อคริสพีรวัสขณะกำลังซ้อมละครเวทีเรื่องลิขิตรักชิงบัลลังก์ซึ่งมี2นักร้องจากเดอะสตาร์ตั้มวราวุธและโดมจารุวัฒน์รวมถึงดาราสาวนุ้ยสุจิรา วางแผนตั้งกล้องและให้ครูแหม่มซึ่งเป็นครูสอนร้องเพลงสร้างบรรยากาศการซ้อมที่อึมครึมดุและกดดันคริสอย่างหนักจนหนุ่มคริสร้องไห้และขอโทษครูทางน้ำตาแต่ก่อนที่คริสจะเศร้าไปกันใหญ่ทางหนุ่มตั้มได้รีบเฉลยว่าเป็นเพียงการรับน้องเรียกว่าแกล้งเล่นขำๆเท่านั้นอย่างไรก็ตามดูเหมือนแฟนคลับจะไม่ขำด้วยติดแฮชแท็ก save คริสที่ขึ้นอันดับหนึ่งใน Twitter อย่างรวดเร็วโดยคอมเมนต์จากชาวเน็ตมีดังนี้การแกล้งกันหยอกกันมันควรมีขอบเขต limit นะแต่ละคนก็โตๆกันแล้วนะบางคนเขา sensitive กับคำพูดหรือการกระทำแล้วมันอาจจะทำให้คนคนนั้นฝังใจกับสิ่งนั้นไปทั้งชีวิตการล้อเล่นกับความรู้สึกคนอื่นไม่ใช่เรื่องตลกต่อให้จะสนิทกันมากแค่ไหนก็ตาม